มีโชคลาภอยู่นะ เอ่อเมส ขายออนไลน์นะจะมาดีไหมยังไม่ดีนะขายออนไลน์แต่เหมือนเหมือนรออ่ะ ชื่ออะไร พี่ดางานที่ทำอยู่จะสำเร็จไหมไพ่บอกรอรอความสำเร็จแต่มีโอกาสสำเร็จอยู่นะพี่ดาอ่าเดี๋ยวดูก่อนนี่ชื่ออะไรต่อซีหนูจะได้คบกับ แกรมปีนี้ไหมคือช่วยกดแชร์ให้ผมด้วย กดแชร์ก่อนถ้าใครไม่มีผู้แชร์ผมไม่ดูนะ ขอผู้แชร์ก่อน เนี่ยถามกันเร็วจังเลย ซีหนูจะได้ครบไหมยังไม่ได้ครบเลยนะ ชื่ออะไรดูหนึ่งสดจะมีโชคไหม ยังไม่มีโชคนะ ตู่หนึ่งสดนะนะเออ วันนี้มีโชคไหมชื่ออะไรก็ไม่พิมพ์ผมไม่รู้ว่าใครเออชื่อไม่พิมพ์กดแล้วเอาขอบคุณขอบคุณ นี่ชื่ออะไร ปุ๊กดูไปแล้ววันที่หนึ่งจะมีโชค